ตาย รักจริง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมนต์พระเวทนะคะ ดิฉันตูนนิชการผู้ดำเนินรายการค่ะ พบกับรายการมนต์พระเวทนะคะ ในการนำเสนอศาสตร์ เรื่องราวแห่งความเชื่อและความศรัทธานะคะ ภายใต้สโลแกนที่ว่ามีศรัทธาบารมีปาฏิหาริย์เกิดค่ะ สำหรับในค่ำคืนนี้นะคะ เราจะมานำเสนอเรื่อง
ขุนแผนรุ่นมหามนตราเขาอ้อมีอะไรบ้างครับคุณตูนครับ
ค่ะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าขุนแผนแดนทักษิณเนี่ยมีทั้งหมด2เนื้อ
ครับ
นะคะ ก็คือผงพุทธคุณอาจารย์นำ
ครับ
กับผงพุทธคุณมหาลาภนะคะ
ครับ
ก็คือทั้งสองเนื้อเนี่ยราคาเท่ากันนะคะ
ครับ ก็สังเกตง่ายๆนะครับ
ก็
พระผงพุทธคุณมหารามนะเนื้อองค์พระจะออกสีแดงๆส่วนพระผงพุทธคุณของอาจารย์นำชินวโรเป็นพระเกจิสายเขาอ้อนะฮะอยู่ที่วัดดอนสลานะเนื้อองค์พระจะออกสีขาวๆใช่ครับผม
ค่ะ จะออกเป็นเนื้อว่านเลยนะคะ ค่ะส่วนราคานะคะ ก็ถ้าเป็นฝังตะกรุดทองคำ2ดอกเนี่ยบูชาอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ
นะฮะ
แล้วก็ถ้าฝังตะกรุดทองคำ1ดอก บูชาอยู่ที่องค์ละ 1,500 บาท
ครับ
ฝังตะกรุดเงิน2ดอกนะคะ บูชาอยู่ที่ 1,000 บาท
ครับ
ฝังตะกรุดเงิน1ดอกนะคะ บูชาอยู่ที่600 บาท
ครับ
นะคะ แล้วก็ฝังตะกรุด3กษัตริย์นะคะ บูชาอยู่ที่400 บาท
อ่าฮะฝังตะกรุดสามกษัตริย์เนี่ยจะฝังด้วยกันทั้งหมด3ดอกใช่ไหมฮะคุณตูน
ใช่ค่ะ
ก็มีเนื้อเงินเนื้อนาคเนื้อทองเหลืองนะครับแล้วก็ข้างในอักขระของตะกรุดเนี่ยก็จะมียันอักขระโบราณของสายเขาอ้อ
ค่ะ ใช่ค่ะ มีทั้งหมด 2 ยัน
ซึ่งเราจากการที่เราได้สอบถามเนี่ยก็จะมีทั้งด้านแคล้วคลาดและก็ได้โภคทรัพย์อยู่ในตัว
ใช่ค่ะ
ครับผมและนอกจากนี้ยังมีเนื้อลายต่ออีกครับคุณตูน
ก็จะเป็นเนื้อล่างก็คือบูชาอยู่ที่200 บาทก็คือจะไม่มีตะกรุดฝังอยู่ข้างหลังนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็จะเป็นฝังสีผึ้งหลักเมืองปี30นะคะ
ทุกองค์นะฮะตั้งแต่เนื้อบนที่ฝังตะกรุดจนถึงเนื้อล่างเนี่ยก็คือ องค์ละ200 บาทเนี่ยจะฝังเขาเรียกอะไรจะติดด้วยสีผึ้งหลักเมืองปี 30 ของอาจารย์ขุนพันธ์ลักษณ์เดชนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หรือพลตำรวจตรีขุนพันธ์ลักษณ์เดช
ค่ะ
ฆราวาสจอมขมังเวทของสายเขาอ้อนะครับ
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็จะมีลูกอมมนตราเขาอ้อนะคะ
ครับ
อันนี้ก็มีสองเนื้อเหมือนกันก็คือผงพุทธคุณอาจารย์นำกับผงมหาลาภนะคะอันนี้บูชาอยู่ที่ลูกละ100 บาทนะคะ
ครับผมก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่ายอดขุนแผนแดนทักษิณรุ่นมหามนตาเขาอ้อเนี่ยวัตถุประสงค์ก็เพื่อนำปัจจัยไปทำอะไรให้คุณตูน
ไปบูรณะหอระฆังนะคะของวัดท่าม่วงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
นะฮะซึ่งพ่อท่านบุญให้ก็เป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดท่าม่วง
ใช่ค่ะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นพระผู้ที่มากเมตตา
ใช่
นะฮะท่านก็ให้ลาภให้รวย
ค่ะ
และเมตตาสูงด้วยนะครับ ส่วน วัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นอะไรนะฮะ
ก็คือตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อรุ่นเปลี่ยนชีวิต58นะคะ
ครับ
อันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าแฟนรายการให้การตอบรับอย่างดีมากเลย
โอ้โหท่วมท้นเลยครับ
ใช่ค่ะ ก็แฟนรายการท่านใดนะคะสนใจวัตถุมงคลในรายการนะคะก็ติดต่อสอบถาม call center ของทางรายการได้เลยนะคะ
ครับผม
เพราะว่าวัตถุมงคลบางตัวเนี่ยเหลือน้อยแล้วนะคะเพราะว่าอย่างขุนแผนแดนทักษิณเนี่ยเรามีโควต้า บางตัวบางรุ่นเนี่ยบางชิ้นเนี่ยน้อยไม่เยอะนะคะ
ก่อนอื่นผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อรุ่นเปลี่ยนชีวิต58เนี่ยวัตถุประสงค์เพื่อนำทุนทรัพย์ไปบูรณะรางแท่ว่านยาของพระครูปานปรธโม
ใช่ค่ะ
ซึ่งท่านเป็น อดีตเจ้าวาดวัดเขาอ้อ
ค่ะ
แล้วก็ท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ของพ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์
ใช่
ฆราวาสของสายเขาอ้อ
ใช่ค่ะก็คือว่าถ้าแฟนรายการนะคะที่ได้บูชาวัตถุมงคลในรายการก็ถือว่าได้ร่วมทำบุญกันด้วยนะคะ
ครับแล้วก็ ผมจะขอบอกอีกนิดหนึ่งนะครับว่าสำหรับใครที่บูชาพระขุนแผนรุ่นมหามนตาเขาอ้อนะครับ ทุกเนื้อนะฮะตั้งแต่เนื้อบนจนถึงเนื้อล่างนะรวมถึงลูกอมเนี่ย
ค่ะ
เราจะมีหน้า ใบเขาเรียกอะไร
พระคาถานะคะแนบให้ด้วย
ซึ่งอันนี้ได้พิเศษมาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะอันนี้ให้เฉพาะกับผู้ที่ เขาเรียกสนใจใน พระขุนแผนแดนทักษิณรุ่นมหามนตาเขาอ้อเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อ ก็จะมีพระคาถา
มีพระคาถาแนบให้นะคะ
ครับ
ค่ะ ส่วนรายละเอียดเนาะก็สอบถาม
ส่วน ครับ
call center ของทางรายการได้เลยเพราะว่าวัตถุมงคลอย่างที่แจ้งนะคะก็คือบางอย่างเราได้โควต้ามาน้อยนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าร่วมบุญกันค่ะติดต่อ call center ของเราได้เลย
ครับ ครับผมและในค่ำคืนนี้นะครับเราก็จะมีเทปสัมภาษณ์ศิษย์ของพ่อท่านแสงวัดคลองน้ำเจ็ดนะครับผู้ที่ทำเนื้อผงพายกุมารนะครับชื่อดังของจังหวัดตรังนะครับแล้วก็จะมีเรื่องราวของรางแท่ว่านยาโบราณของพระครูปานปรธรรมโมนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวชมเทปสัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยครับ กราบสวัสดีอาจารย์ประเทืองครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับได้ทราบมาว่า อาจารย์เนี่ยได้ทันพ่อท่านแสงวัดคลองน้ำเจ็ด
ครับ
ตอนนั้นอาจารย์ไปทำหรือไปเกี่ยวข้องอะไรกับพ่อท่านแสงวัดคลองน้ำเจ็ดจังหวัดตรังครับ
เรา อ๋อเพราะว่าพ่อท่านแสงเป็นที่เขาเคารพนับถือ
ครับ
ใครๆก็ต้องไปหาพ่อท่านแสง
ครับ
แล้วเคยไปขอเรียนวิชา
เรียนวิชาเกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์
เรียนวิชาเกี่ยวกับไอ้ผง
ผงอะไรครับอาจารย์
เกี่ยวกับตำผงลบผงผงมหาราชผงอิติเจ
ครับ
ผงมหาลารวยของท่านแบบว่าคือเจ้าตำรับเลยเกี่ยวกับผง
ครับ ครับ แล้วก็ ผมได้สืบทราบมาว่า พระผงพายกุมารเนี่ยมาเกี่ยวข้องอะไรกับอาจารย์ประเทืองด้วยครับ
เพราะว่า ตอนแต่ว่าก็ตั้งแต่วัดควนนาแค้นเคยไปช่วย
ไปช่วย
เคยไปช่วยตั้มไปช่วย แบบว่าตอนแต่ว่าก็มีกุมารนะเคยไป
ครับ
ไปย่าง
ยาง
ไปย่าง
เคยไปยางไปตั้มเอาม่วนซาน
ครับอันนี้คือเป็นเรื่องของในอดีต
เป็นเรื่องของในอดีต
ที่ยังไม่ได้มีกฎหมายบังคับอะไรใช่ไหมฮะ
ไม่มีแต่ว่าก็คือไม่ใจตั้มแบบประเจอประเจอเลย
อ่า อ่าครับ
แบบว่าตั้มเวลาหยับหยับคนเตี้ยคนไปตำแต่ข้างโบสถ์
ครับ ครับ ครับ
ยาง จนว่าเกลี้ยมจนเป็นที่ดำ
ครับ
มันออกมาเป็นอันเป็นไม้อะจึงเอามา
มันไม่
อ๋อ
ตึงก่อออก
ครับ
พอก่อออกเสร็จเรียบร้อยแล้วทีหลังกับยางเหลายางจนว่าหมดบางที่ตัวเล็กๆนี่เต่าเต่าก่อมือนี่นะบางที่ตั้มกันตรงตึง ที่ซ้ำว่ารุงตัวหมด
คืออะไรฮะในการขยายความนิดนึง
คือย่างตั้งแต่หัวค่ำบางตัว
อืม
มันไม่ยอมไหม
อืม
จนถึงทีหัวรุ่ง
อันนี้
กว่าจะหมด
ที่พูดนี่หมายถึงศพเด็กใช่ไหมฮะ
กับศพเด็ก
เป็นจบกุมาร
หรือเขาเรียกกุมารใช่ไหมฮะ
เล็กๆเป็นกุมาร
อ่า
เป็นกุมาร
อืมส่วนใหญ่แล้วเป็นศพที่บางทีตายโดยธรรมชาติ
ตายโดยธรรมชาติ
ตายทั้งแม่ทั้งลูกก็มีบางที
ตาย
เขา
ทั้งแม่ทั้งลูกก็มีบางคน
ที่เขาเรียกว่าท้องกลมท้องกลมอะไรประมาณนั้น
ครับตายทั้งกลมก็มี
อืม
มาแบบว่าเพราะว่าเอามาหมากแล้วก็ผสมกับไอ้ว่านแต่ว่าว่านนั้นต้นหมากนั้นอาจารย์แกป้าลูกทิศไปเป็นเตี้ยขึ้นบางทีแต่ไปเอาว่านจากในดงในเขาแล้วเนี่ย
ว่านที่ว่านี่เป็นว่านอะไรครับ
อาทิตย์
ว่านมันต้นหมากกันมันเอาตุกจานิติเจอ
ครับ
แต่ว่าว่านหมาถ้าเด็กก็คือว่านเจ้าลุงก็ดี
ดอกโต
ครับ
ว่านหลอนตองว่านดอกตอง
ดอกทอง
ว่านเกี่ยวกับหมาตาเด้แบบคือกำมินข้าวก็ดี
ครับ
ครับแล้วถึงกาไอ้เจ้าเล่าเจ้าหยุดส่วนหมากมันจะขึ้นต่ำป่าอะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ
โยต่ำกวนเจ้าเล่าเจ้าหยุดดอกมันจะห้อมมา
ครับอาจารย์ครับผมขออนุญาตถามตรงๆเลยแบบฟันธงเลยนะ วิชาทำผงพายกุมารฉบับปักใต้ดั้งเดิมมาจากที่ไหนครับ
ตำป้งจะแบบดังเดิมมาจากกองเป็น
เขาอ้อ
กับ
หรือเขาอ้อเมืองลุงนี่นะฮะ
เมืองลุง
อือฮึ
ส่วนมากคนปว่าเรียนวิทยามาจากคือมันเป็นการแน่งก้องวัดก็ออดเฉพาะเลย แต่ว่าคือมันมีรายการแน่งต่างคนว่า แบบว่าอีเรียนเกี่ยวกับงู
อืม
เอาก็ไปเรียนเรื่องงูเลย
ครับ
เรียนเรื่องงูปัดงูว่าต้นปิดงูยางูได้ไหมเนี่ยจึงแต่ว่าคนตำป้งกับมันลึกลงไปแล้วเกี่ยวกับป้ง
ครับ
ของวัดก็อ่อนเกี่ยวกับป้ง
เกี่ยวกับผงโดยเฉพาะ
โบเตเรียนจะพอเรื่องตำป้งหลบป้งป้งอิติเจป้งหมาราด
ครับ
ป้งปลายกุมารก็ต้องเอามาจากโรงเรียน
มาจากเมืองลุง
มาจากเมืองลุง
เขาอ้อเมืองลุงเลยนะ
กับ
แล้วอาจารย์เนี่ยมีครูบาอาจารย์คือท่านใดครับ
มีครูบาอาจารย์ตะหวายจัดเจนนั้นไม่จัดเจน
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นนั้นก็ คือตอนนั้นนั้นจะไปตุดงพอไปตุดงแล้วต้นหมากปลาแก่ๆเอาตัวอายุ70 ปี70ขึ้นเหมือนทั้งหมดนะ
ครับ
เจอไหม
ต้นหมากจะโยปัตตาลุงซึ่งก็ไปทำวิปัสสนากรรมฐานที่วัดเตาโกด ซึ่งต้นหมากนี่เป็นเด็กๆอยากว่าก็อยากว่าเป็นโยคีตื้อสิ้นเป็ดทำกรรมฐานซึ่งรับใจปลาเลย รับใจปลาซึ่งปลา
เจอไหมเจอไหม
ก็ไม่เตียไงเลยเราตักบงตักวอนเจ็บกายไม่บายแต่ว่าตอนแต่ว่าตอนนั้นตอนแต่ว่ารับที่เป็ดนั้นก็อยากว่าโยคีคือก็ไม่บวชเด่นแต่ว่าตามาตีไม่ตึง
ครับ
ตรงไอ้ตามาตีตึงต่ำ
ครับ
พอตามาตีตึงแล้วก็ต่อให้บวชเด่น
อืม
ตึงปลาแก่ๆต้นมาคนปัตตาลงเป็นบางทีรู้จักมั่งบางทีเราจำไม่ได้มั่งเพราะเราเป็นเด็ก
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับอาจารย์
ๆตอนนั้นอายุเริ่มแรกกันตอนนั้นนั้นปอท่อร่องปนารอยแปดนั้นอายุที่8 ปีบอกออกปอเทแล้วก็ไปตุดง
ก็คือมีความชอบในวิชาไสยเวทไสยศาสตร์
กับ ผม
ตั้งแต่ 11 ปี
กับ
บรรพชนหรือปู่ย่าตายายของอาจารย์เนี่ยเป็นหมอมาก่อนไหม
ปู่ย่าตายายก็เคยเป็นหมอแต่ว่าคือไม่เริ่มแรกกันเริ่มแรกมันได้ไม่ได้เรียนกับปู่ย่าตายาย
เรียนกับใครฮะ
เริ่มแรกมันไม่ได้เรียนกับปู่ย่าตายายแต่ว่าก็เคยเป็นหมอมาก่อน
อ๋อเคยเป็นหมอมาก่อน
กับ
อืม
บรรพบุรุษก็เคยเป็นหมอมาเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เรียนกับเขานะ
เป็นหมอ ครับ หมอในที่นี้คือหมอแผนหมอยา
หมอยาหมอไสยศาสตร์
หมอยาหมออาคมหมอไสยศาสตร์
กับ
ช่วยรักษาชาวบ้านตามพื้นที่
ช่วยรักษาชาวบ้านตามพิธี
ปัจจุบันอาจารย์อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยอาจารย์ไปเจอ
อายุ62
โอ้ยทำไมอาจารย์ดูยังหนุ่มอยู่เลยนะ
ไม่รู้ตรง
<laughs> และณตอนนี้ผมอยู่ที่สำนักของอาจารย์
กับผม
อยู่ที่ในเมืองตรังนะฮะ
กับ
อาจารย์ทำเกี่ยวกับอะไรฮะณปัจจุบัน
ณปัจจุบันนี้ถ้าว่าเอาจัดเจนกันคือไหว้ปุ่มตั้งท่านประปุ่ม ไหว้ปุ่มตั้งตั้นประปุ่มก็อยากว่าหม้อบานไหว้ปุ่มเจ้าตี
ไหวภูมิเจ้าที่
ไหว้ปุ่มเจ้าตีกับแกจินให้ก็
รักษาโรค
รักษาโรค
เขาเรียกว่าบำบัดโรคแล้วกันนะ
บำบัด
บำบัดโรค
แม้ว่าถ้าว่าคนตกเปรตตกกุนตกก็ตั้มโดยบนดำนี่มารักษา
มาแล้วหายไปปิดทิ้ง
มา
ไม่เชื่อก็ต้องพิสูจน์
ต้องปรีรูดให้เป็นมา ต้องรักษาให้
<laughs> ครับผมขออนุญาตวกมาที่พระผงไพรมาที่อาจารย์บอกว่าต้นกำเนิดฉบับแท้จริงของปากใต้เนี่ยมาจากเขาอ้อเมืองหลวงก็คือเขาอ้อนั่นเอง
ครับครับ
แล้วอาจารย์ได้เรียนเนี่ยอยู่กี่ปีฮะวิชาทำผงพายกุมาร
วิชาเรียนต่ำป้งนี่คือไม่ใช่เรียนจากคนคนเดียวไม่ใช่จากเรียนคนเดียวดังที่แบบว่ามันปลาปัตตาลงดังเทวาเลยนะ
อ๋อ ครับครับครับ
คนเฒ่าคนแก่ก็ว่า
คนนั้นเก่ง
ถ้าว่าใจปลายโกมานั้นต้องเอาคนที่เกิดวันเสาร์วันคานนะ เอามาตั้มแต่ว่าไม่วันเสาร์วันคานแต่ว่าเอาตั้มตาดีกาต้องเอาวันจันทร์วันศุกร์เด็กที่เกิดนะ
เดี๋ยวนะฮะ การที่จะทำพระผงพายกุมารให้เข้มขลังและมีอานุภาพเข้มขลังเนี่ยต้องเอาคนเกิดวันเสาร์
วันคาน
หรือว่าวันการ
หรือวันอังคาร
แต่มันเร่งที่สุด
ทำไมฮะ
มันกลาวิญญาณมันกลากล้องมันกลาเอามาทำพิธีทีหลังมันกลา
มันแข็ง
กับมันแข็ง
แล้วถ้าเกิดไม่มีจริง
ถ้าไม่มีจริงๆถ้าไม่มีจริงๆกา
จะ
แบบว่าหลังที่ก็เอามาให้ก็คือต้องรับไหว้
ๆอืม
กุมารที่ก็เอามาแต่ถ้าว่าตามอาจารย์ก็ตั้งจริงๆต้องเอาวันเสาร์วันข้าน
อืม กับวันจันทร์วันพุธ
แล้วจึงแต่ว่าตำต่างประเทศอันคือเอาวันจันทร์กับวันศุกร์
อ๋อ ก็คือตำราของบูรพาจารย์ในอดีตถ้าระบุมาอย่างนั้น
ครับ
เราก็เลยสืบทอดต่อประเพณีต่อมา
เดี๋ยวต้อง มัน
แล้วทำไมการทำผงพายกุมารต้องย่างกุมาร
ถ้าว่าเราเอามาหมดถ้าว่าเราไม่ยางกันมันไม่ได้กล้องมันคือมันไม่ได้หมด
มันทิมไม่ได้
มันทิ่มไม่ได้มันเป็นน้ำหมด เรายาง
ขยายความนิดนึงเนี่ยครับ
มันเหนียวอ่ะมันตำไม่ได้เด็กทั้งตัวตำไม่ได้
อะไรเมื่
ต้องย่างให้มันกรอบก่อน
อเจกุ้ยให้หวานแบบว่าตัวเต่านี่หลังที่เต่าก่อมือนี่แต่ว่าตั้มกันจนถึงที่ท่ามที่เท่นต่อมันไม่ง่าย
อ๋อเข้าใจแล้วก็คือเราต้องทำการแปรสภาพเพื่อให้เขา
กลายเป็นผง
ออกมาอะไรก็ได้ให้มันแห้งแกร่งแล้วก็สามารถทำเป็นผง
ตามไม่เป็นฟ้องได้มัน
เป็นผงได้
นี่คือหลักสูตร
ถ้าสดๆทำเป็นผงไม่ได้
หลักรู้ ถ้าตรวจมันทำไม่ได้มันจะพอว่านานๆแล้วมันขึ้นรา
อืม ครับ
มันขึ้นรา
เดี๋ยวผมก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตกลับเรียนแฟนรายการก่อนนะครับว่าวิชาที่การทำผงพายกุมารที่อาจารย์ประเทืองพูดอยู่ในขณะนี้นะฮะ
กับ
เป็นของในอดีตการนะครับ
ในอดีตการไม่ได้ทำมันไม่ได้ทำแล้วในปัจจุบัน
ซึ่ง กฎหมายยังไม่สามารถครอบคลุมได้ไม่เหมือนยุคนี้ทำไม่ได้แล้วถือว่าผิดกฎหมาย
ยังไม่ทราบไม่ทราบว่ากับยุคนี้ทำไม่ได้ผิดกฎหมาย
และการทำอย่างนี้เนี่ย เราต้องมีการเอาร่างของกุมารเนี่ยมาเขียนอักขระอะไรไหม
ตรงลงอากา ตรงลงอาการะแล้วจึงกันนี้ตีดินที่เราเอาไปย่างกันก่อนเต้าก็ต้องทำก่อนเต้าต้องลงเลยดินกันในดินปืนต้องเกี้ยน
ครับ อ๋อ คือดินต้องเขียนด้วย
แต่แผ่นดินเราต้องก็กำมาในตรณีเลยว่าก็ยาง
ครับ ครับ
เป็นอะไรต้องมีเป็นก้อนหินก้อนนั่งกันก็อยากว่าแบบว่าเรามาทำก้อนเท้าเลยฮะ
ครับ
3 โล เอามาไว้ทำแล้ว
โอ้ 3 กิโล
สามหน่วยลูกรัง
อ๋อครับ
ลูกรังหน่วยใหญ่ๆ3 โล
3
สามก้อน
เราป้ามา
โล
สามก้อนสามก้อน
ตั้ง
สามก้อนใช่ไหมฮะ
มัน
อืม
อะไรเลย
แล้วการทำนี่ใช้เวลานานไหมการทำครั้งหนึ่ง
การตำกลางนึงนั่นแหละแบบว่าถ้าว่าได้รักตัวนึงก็ถ้าลงมือว่ากำอย่าป้วนปล่อยลงมือว่ากำกี่ตามกี่เทว่าหลงต่อยางมด
ต่อ
ต่อหนึ่งคน
ต่อหนึ่งคน
ต่อหนึ่งศพ
ต่อหนึ่งตัวต่อหนึ่งศพ
โอ้โห
แล้วแต่ขนาดเล็กใหญ่
แล้วแต่กันนั้นเหล็กเยอะ
แล้วส่วนใหญ่ที่อาจารย์ผ่านมานี่เล็กหรือใหญ่ หรือคละกันมา
ก็ ใหญ่ๆก็ไม่ก่อยให้มาอยู่แล้ว การได้ปัน
<laughs>
ต้องเล็กบ้างใหญ่บ้าง
นี้
เออคละกันมานะ
เล็กบ้านใหญ่บ้างอะไรประมาณนั้นแต่
อืมในสมัยก่อนก็คือเยอะนะ
เยอะเยอะตั้มเป็นองค์กันเลยแล้วหมด
คือสมัยก่อนการเกิดมันหมอมัน ไม่ทันสมัยมันสมัยนี้
มันแปลว่
อืม
ก็ตายเยอะ
าหม้อตำแย่
อ๋อเกิด
เขาเกิดโดยหมอตำแยเกิด
แบบบ้าน
หม้อบาน
บ้านๆ
ๆอืม
วันถ้าว่าแต่แรกแต่
เขาเรียกหมอตำแย
แรกหม้อตำแย่พอออกมาแล้วก็ออกมานี่ก็เหี่ยวก็เอาไปนั่นเอง
อืม ครับ
ซึ่งกันนี้พอตำไปนี่แล้วก็ว่าก็เหี่ยวก็คือไปตั้งเลยแหละ
ก็ต้อง ต้องขอบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าบางทีสำเนียงปากใต้ผมไม่เข้าใจก็ต้องมีล่ามฮะอย่างเดนดอยนั่งอยู่ข้างๆผมแล้วก็อันนะฮะก็โอเคคุยต่อนะฮะอาจารย์
ครับ
แล้วทีนี้การย่างเนี่ยพอย่างเสร็จปุ๊บเนี่ย เอามาตำเป็นผง
เอามาทำเป็นผง
ตำก็เหมือนว่าโอเคเรามองอีกมุมหนึ่งก็เหลือแต่เขาเรียกอะไรกระดูก
ขี้เถ้า
กี่เท่า
ไม่
ที่เท่ากระดูกมัน
เป็นกี่ ใช่
คือเถ้ากับกระดูกเลย เอามาทำเป็นผงแล้วก็ไว้ทำเป็นช็อกเขียนผง
อ่า อ๋อนี่คือวิชาการทำผงพายกุมาร
ครับ
ฉบับเขาอ๊อกเมืองลุง
แต่ว่าพอเมืองลง
อืมแล้วความเข้มขลังมาอยู่ตรงไหนอาจารย์
ความเข้มกลั้งมันโยเตวิจาพอตั้งแต่เริ่มแรกที่เราย่างแล้วมาทำเป็นจินนั้นเป็นก้องเป็นป้งขึ้นมาแล้วก็ปลุกเทกเหล่าก้าวปีตีทีนี้
เข้าพิธียังไงบ้างอาจารย์
ก้าวปีตีแบบว่าก้าวปีตีเราปลุกเทกขึ้นมาอยากจิตอยากวิญญาณเข้ามา
ให้มีอาการ 32
ไอ้ มีอาการสร้างวิปร่อง
แล้วตั้งชาติหนุนชาติอะไรจน
กับปลอมหมดทุกอย่าง
อืม
คือปลุกเทกกันมันกลาขึ้นปะนะพอเราปลุกเทกกลาแล้วถ้าว่าก็ใจไปตั้งแบบว่าเป็นตะกดนั้นบางทีก็มันมียาอีกชนิดนึง
ครับ
แบบว่ายาแบบว่ามันยาตะมุนไพรเอามาไล่ไล่ยางมาถึงรวมกับพวกนี้ถ้าว่าเราเป็นหมาตะกดนั้นมันทำให้ใจแรกมันโจรแต่ว่าก็ปลนนั้น
ก็ปล้นนะ จะปล้นบ้านใช่
เวลาก็ปลนบานปลนน้อยเอามาถึงเราจุดถึงไอ้กว่านั้นก้าวบานพอก้าวบานแล้วแบบว่าตะกดนั้นเจ้าบานนั้นรับหมดต่อว่าโจรก้าวอะไร
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์
แล้วก็กินลายกุมารด้วย
พงนั้นนั่นแต่ว่าทำให้แรงขึ้นมาอีแรงแต่ใดมันโยเตติ้งแต่เราไปใจเลย ตาจังตาดีก็คืออะไรเมื่อว่าคือเอาวันจันทร์วันศุกร์ให้ตาดี
อ
ถึงเอาวันโตวันการนะมันแรงไงมันกลาแบบนั้นนะ
ืม ครับ อาจารย์ผมถามตรงๆเลยนะ ผงพรายกุมารมีพุทธคุณเด่นด้านไหน
มีพุทธคุณเด่นดานเนยนั่นแหละเมื่อเดี๋ยวบอกกันว่าแล้วแต่เราใจแล้วแต่เราปลุกเสกขึ้นมา
แต่ที่
แล้วแต่เราปลุกเสก
แล้วเราปลุกเสกขึ้นมาถ้าว่าเป็นข้องเมตตาถ้าว่าใจเป็นข้องเมตตาป้องปลายกุมารมาต้มด้วยข้องเมตตาคือเอาข้องเมตตาทั้งหมดพามาต้มให้เป็นเมตตา แต่ถ้าว่ายืดยงคงกระพันหรือว่าง่ายตัวได้แม่คนเน้นมีอิทธิฤทธิ์นั้นตรงอีกอย่างหนึ่งลาวป้องเตียวมาผสมมัน
อื
ใช่ไหม
มันจะเป็นแขนงแยกย่อยไปอีกว่าจะให้เป็นเมตตาก็ดีจะให้เป็นคงกระพันก็ดีจะ
แล้วแต่จะใช้
ได้
ให้เป็นแคล้วคลาดก็ดี
จับงาน
ไอ้
หรือจะอะไรก็แล้วแต่
ก็ได้
ไอ้ตัวได้ก็แล่ไม่เห็นก็ได้
อื
ก้าวบานก้นก็ได้
ม ครับ
ก้าวบานก้นโดยแต่ว่าจะบานไม่รู้ตึกตัวเลย
อืม
คือ
เป็นยาตะกด
สะกดให้หลับ
ตะกดได้รับ
โอ้ยก็ได้เหรอ
เหมือนวิชาไมยราบสะกดทรัพย์ของภาคกลาง
มันเลย มันเลยจึงถ้าว่าก็ตีกล่องยาววันนี้นุกนุกกันกล่องยาวอ่านก็ตีกล่องยาวถ้าว่าเราแกล้งว่าแม่ก็ยึดกัน
ครับ
ก็หมายความเราเอาป้องกุมารนี่ไปโรยในเทวาก็กำลังนุกกัน
ครับ
ตีเจ็ดตีแปดวัดเจ้าแล้วก็ยังไม่ยึดไม่ต้องไม่ไปแก้อย่างรำอยู่นั้น
อืมข้อห้ามมีไหมข้อห้ามในพระผงไพผงไพกุมาร
ก็ห้ามมืออันนี้มันเป็นกล้องนุกๆแต่ว่าถ้าว่าทำให้คน
รัก
ถ้าทำให้คนมีอาเพศไอ้ก็มีความทุกข์กันมันจะน่าจะมาเพราะว่าต้องอยู่ในที่ตั้ม
เป็นบาป
ขอต้องอยู่ในศีลในธรรม
ตรงในที่ในตั้ม
ห้ามผิด
จะลุบแล้วอันคืออยู่ในที่ตั้ม ไปเลยเพราะว่าพวกนี้มันใจได้หลายอย่างถ้าเราเกิดเรื่องมีเรื่องมีความขึ้นโรงขึ้นสั้นโกอันนี้กันเหมือนกับว่าเราใช้มือก็ได้เราใช้ทุบยาก็ได้เราปนควันไปฮะก็ไม่ใจแรงทุก
ครับ
เขาพูดไม่ถูกเวลาอยู่ในศาล คือก่อนเข้าศาลพ่นควันบุหรี่ที่ใส่ผงไฟมาเนี่ย
เจ้าปอกุ้ยเจ้าปออย่างพวกนี้เจ้าปอไล่ลากหมากซิ แตกแยกเป็นจริงหมาก
คือ ผงเนี้ยใช้ได้108ประการแล้วแต่คุณมาใช้
อืมเข้าใจแล้ว บังเอิญ
อยากเควกการทำได้
<laughs> อาจารย์ประเทืองนิดหนึ่งแล้วผงที่อาจารย์ทำในอดีตสมัยที่ทันพ่อท่านแสง
กับ
อดีตเจ้าวาดวัดคลองน้ำเจ็ดนะฮะ
ผม
อาจารย์ได้มอบให้กับเนนดอยใช่ไหมครับ
หมอไม้หลายวันแล้ว หมอไม้ต้องตามกลางเลย
เยอะไหมที่อาจารย์ทำเก็บไว้เยอะไหม็
ก เยอะเพราะว่าไปทำเอง
อืม
จึงตอนเทวาเทวัดกวนนาแก่ก็ตั้งรุ่นลังกา
แต่มอบให้
ไปทำพิธีไปหมอไม้แล้วไปปองจ้วงให้เขากัน
อ๋ออาจารย์มาทำพิธีบวงสรวงให้ด้วยแล้วทำฝาก
รุ่นสองแกก็ทำเองแล้วก็มอบมนต์ดำกลับไปให้วัดอีก
วันร้านกลับไปให้วัด
โอ้ยก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะที่ผงพายกุมารที่เนนดอยมอบให้กับพระท่านบุญให้อดีตเจ้าวาดวัดท่าม่วงเนี่ย
วัดท่าม่วง
กับ
ก็ได้มาทำขุนแผน
ไอ้นั้นจัดเจน
อ๋อชัดเจนเลยนะ
จัดเจนจัดเจนเลยรับประกันเลย
อ๋อนี่อาจารย์ยืนยันเลยว่าชัดเจนเลยนะ
ยืนยันจัดเจน
อืม
จัดเจนเลย
แล้วอย่างนี้ผมถามตรงๆไหนๆฐานะที่ผมได้เจออาจารย์ของเดนดอยแล้วเนี่ยคืออาจารย์ประเทืองเนี่ย
กับ กับ
การที่จะบูชาพระขุนแผนผงพายกุมารฉบับปากใต้หรือรุ่นมนตาเขาอ้อที่มีส่วนผสม ผงพายกุมารของอาจารย์ประเทืองเนี่ย
กับผม
บูชายังไงให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ไอ้เกิดประสิทธิภาพรุ่งรุดนั้น เหมือนกับว่าเราอยากจิตอยากวิญญาณเมื่อเราปลุกขึ้นมาแบบนี้คือแบบว่าวันพระหรือว่าเป็นวันพระวันการเราก้าวปากหม้อหลกต้วยนึงนี่ซึ่งก็ต้มน้อยนึง แล้วก็ตั้งน้ำแล้วก็กาดอกเจือนี่ เวลาไปเนย
คือเอาข้าวหุงสุกใหม่ๆ
ครับ
หนึ่งลูกถ้วยแล้วก็ไก่ต้มสุกหนึ่งลูก
อืม อืม ปอกเปลือก
ปอกเปลือกแล้วก็น้ำหวาน
อ่า อ่า
หนึ่ง
กินแล้วก็อยากออกเจือนี่
หนึ่งขวด แล้วก็อาชื่อคุณเบนนั้น ใช้ได้ไหม
ออกชื่อรุ่นขุนแผนไว้เลยนั่นก็ได้นะ
ออกชื่อเลยออกชื่อขุนแผนเลยขุนแผนกุมารทองเลย
แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เข้าไป
ครับแล้วเมื่อกับว่าเราอยากให้เขามากินแล้วเราใจอ่านนะ
อืม ผมถามอาจารย์ตรงๆในฐานะที่ผมเป็นคนเมืองสังคม
รุ่นใหม่
ไอทีสังคมไฮเทคเนี่ย
ครับผม
ผมกำลังแขวนภูตหรือผีหรือเปล่า ในพระขุนแผนผงพรายกุมารนะ
มันไม่ใช่พี่
หมายถึงว่า คนสังคมเมืองว่าเอ้ยนี่ผมห้อยส่วนที่เป็นกระดูกของผีหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อไม่จ่ายไอ้นี่กล้องเขา แบบว่าแบบว่ากล้องเตียวมากว้างมาแคว้นถ้าว่าประต้มด้วยกล้องปนันไม่อยากว่าพี่
อ่า
อยากว่าไกลๆกับมัวเมื่อกล้องนั้นมาตรงเป็นมูลท่านแล้วมันเป็นพุทธคุณต่างเป็นกล้องกล้างต่างเป็น
เป็นเทพ
ก็คือผ่านการ
ผ่านการปลุกเสกแล้ว
เสก
ปลุกเสก
ครับ
ทางการประจุอาคมขัดเกลาจิตใจเหมือนอย่างที่ในดอยเคยให้สัมภาษณ์มาแล้วว่าโอ
ครับ ครับ ครับครับ
คือ้เหมือน
ได้ยกระดับขึ้น
กัดลางเป็นกัดลางเป็น
ยกระดับให้กลายเป็นเทพ
กับไอ้กลายเป็นเทพเหมือนกับว่าเรานุ่นก็เราสร้างบารมีเพราะว่าพระเทก้าปิติปลุกเสกก็ว่าเราเพิ่มเติมเพิ่มดวงเพิ่มศาสตร์เพิ่มจิตเพิ่มวิญญาณก็เพื่อจะให้เขาหลุดพ้น
อืม ครับ
ถามว่าถ้ากับบวชให้เขา
อืม
ครับ
เหมือนที่ผมว่า
แต่ว่ารวมทิ้นเจ็ดกันตรงอยู่ในที่ตั้ง ตรงบังกับใจโยติจิตเรา ก้องดำก้องก้าวไม่ใจโยติก้องโยติว่าใจคนใจ
โอ้อันนี้สำคัญเลยเนาะ
โอ้ยนั่นก้องดีก้องดำก้องก้าวอย่ามาตาม
อ่า
บางคนก็ตามมาเรียนก้องดำเรียนก้องก้าวบอกว่าดำก้าวไม่เข้าใจ
ครับ ครับ
แต่คนเตใจดำมีก้าวโยติกุลโยติว่าใจ
อืม
น้ำตาไม่ตกบางจริงบางอย่างก็ไม่ใจ
นะฮะตอนนี้คนเริ่มสนใจพระผงพรายกุมารฉบับปากใต้หรือฉบับเขาอ้อเมืองลุงแล้วนะฮะตอนนี้ผมขออนุญาตวกไปที่
ครับ ครับครับ ครับ
บุรพาจารย์ของเขาอ้อ
ครับ
แน่นอนที่สุดผมเห็นรูปข้างหลังอาจารย์ประเทืองเนี่ยเป็นรูปพระครูปางปรัตโม
ครับ
อดีตเจ้าวาดวัดเขาอ้อเนี่ย
ครับผม
อาจารย์ได้มีโอกาสได้เข้าไปกราบนมัสการหรือสนทนาธรรมกับท่านบ้างหรือเปล่าครับ
ตอนต้นนาตามก้อนก้าวไปกราบไหว้แต่ว่าไม่ได้ต้นนาเลย
เข้าไปกราบไหว้ท่าน
ก็ได้ไปกราบไหว้ตอนที่ว่ามาวัดควนนาแกได้เข้าไปกราบไหว้เราเป็นเด็กๆตอนนั้น
ตอนนั้นอายุประมาณสักเท่าไหร่
การเด็กหมากตอนนั้น
ตอนที่แกทำผงไฟกุมาร
ครับ ตอนเดี๋ยวว่าตำป้งปลายกุมารนั่นเองเพราะว่าแกมาประวัติตำเสร็จเรียบร้อยเราก็ทำเป็นคนแป้นแล้ว
อ๋อ
พอตันปานแกมาได้ปลุกเต๊กอะ
โอ้ปกติที่
เพราะแบบนี้เพราะว่าหลวงพ่อเจือนแกเป็นคนพัทลุง
มันนั้น
อืม
พอตันเชื่อนแกคนปัตตาลุก
ทีนี้นิมนต์หลวงพ่อปานมาง่ายเพราะแกเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานด้วย
อ๋อเรื่องอ๋อ
ครับ
แวบแรกที่เห็นบารมีของพระครูปังปารธรรมโมรู้สึกไง
โรรึกสัตตามาก
ทั้งที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน
ตั้งไม่รู้จักประวาปลาเทวาไอวิจารก้นหมากอยู่ในทำให้พอตันปาน
แกอยู่
ปลาเทวาผมไปเป็นปีเลี้ยงอยู่ตอนอยู่สำนักนั้น
อือฮึ
ส่วนมากเป็นลูกศิษย์ของปอตันปานทั้งหมดเลยซึ่งวิจารเทก็ให้ก็คือได้มาจากปอตันปาน
โอ้โหสาธุ
เพราะนั้นให้มาจากปอตันปานเป็น
<laughs> ฮะ
เราอย่างเด็กแต่ว่าได้ไปกราบไหว้
ครับ
เพราะนั้นเนี่ย
ตอนนี้สุดท้ายนี้อยากจะให้อาจารย์ได้พูดถึงผงพายกุมารที่อาจารย์อยากจะพูดในฉบับปากใต้นะ
ครับ
ว่าอาจารย์อยากจะพูดอะไรหรืออยากจะเติมอะไรให้มันเติมเต็ม
อ๋อ แล้วก็เติมเต็มประว่า <coughs> วิจาเนียนวิจาป้งกุมันเพื่อปลายกุมารก้องปากตายมัน
จับ
เป็นก้องตีห้ายากนั่นน่านะมันเป็นก้องตีห้ายากศึกษากันยากแหล่งที่คนว่าทำจริงแต่กินคนว่าห้าจริงกันเนี่ยจึงแต่ว่าถ้าว่าเราศึกษาให้จัดเจนจริงๆแล้วเรื่องป้งปลายกุมารนั้นมันใจได้มากว่าที่เราคิดหลัก